ทดในกระดาษได้เลยไหมครับ
ทดในกระดาษทดนะคะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .5/5 แล้วก็ 5/6 เนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเล่นคิดเลขเร็วกันนะคะ อันนี้ก็คือให้หนูจดลงในสมุดคณิตนะคะ ด้านหลังนะคะ ใครได้คำตอบแล้วค่ะ พิมพ์มาได้เลย หรือหนูจะเปิดไมค์พูดก็ได้นะคะ เข้ามาถึงแล้วนะคะ ทุกคนต้องพิมพ์ชื่อเลขที่ชั้นรายงานตัวด้วยนะคะ มีใครได้คำตอบแล้วเอ่ย
เป๊ะครับ
ดีมากได้อะไรคะ
ได้81ครับ
ได้อะไรคะ ได้ยังไง คิดยังไงเอ่ย
เอา2ลบ1ได้1ครับ1 บวก8 เป็น 9 ครับ
2ลบ 1 ได้ 1 โอเค
9คูณ9ได้81ครับ
ถูกต้อง มีใคร เดี๋ยวขอเขียนวิธีที่เพื่อนพูดนิดนึง เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าอะไรนะ ขอโทษนะอีกรอบนึงลูก
2ลบ1ครับ
ไปไหนแล้วนะเมื่อกี้ นี่นะคะ2ลบ1นะ ขอใช้นี้2ลบ1ได้1ต่อค่ะ
บวก8ครับ
เอา1ไปบวกกับ8ได้9แล้วก็เอา 9คูณ 9ได้81มีใครได้วิธีอื่นอีก
แล้วก็คูณด้วย 9
เพราะครูได้วิธีอื่น
ผมครับ
ว่ามาค่ะ
8บวก2ได้10ครับ
8บวก 2ได้10
แล้วก็ 10ลบ1เหลือ9ครับ
10ลบ1เหลือ9
9คูณ9 81ครับ
81ค่ะ อันนี้ เมื่อกี้ใครคะเลขที่อะไร อันนี้ใครตอบ อันแรกค่ะ
ปันปันครับ
ปันปันเลขที่17ใช่ไหมคะต่อไปอีกอันนึงใครตอบ
ใช่ครับ
เลขที่3ครับ
ปันปันกับ เตชาวิทย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว5/5มีไหม มีอีกไหมลูก
ครูคะเป๊ะค่ะ
ว่ามา
9บวก1เป็น10ค่ะ
ค่ะ9บวก1เป็น10
เอา10ไปคูณกับ8ค่ะ
10คูณกับ8
แล้วก็80เอา80บวกอีก1ค่ะ
80 เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่ดิหนูทำอะไรนะหนู
หนูคิดผิดค่ะขอโทษค่ะ
1แล้ว
จ้ะ มีอะไรอีก มีใครได้อีกคะ มีไหมเอ่ย มีใครได้วิธีอื่นอีกไหมคะหมดยัง มีใครใช้เลขยกกำลังไหมเอ่ย
ค่ะ ถ้าใช้ยกกำลังมันก็จะไม่เป๊ะค่ะ
ไม่เป๊ะก็หมายถึงเผื่อใครใช้แล้วได้เป๊ะไงมีไหมคะ
ไม่เป๊ะครับ
ลองคิดให้เพื่อนดูหน่อยเลขยกกำลังแล้วไม่เป๊ะ
ครูอุ๊ครับ
จ๋า
แบบนี้ได้ไหมครับ
ว่ามา
เอา1ยกกำลัง8ครับ
1ยกกำลัง8ค่ะ ได้เท่าไหร่
ได้1
ถูก
แล้วก็เอา9ยกกำลัง2ครับ
ใช่
เป็น81 81 คูณ 1ก็ได้81
นี่นั่นแหละที่ครูทำ อ้าว
โอ้ คิว
1ยกกำลัง8ได้1ถูกเปล่าเพราะอะไรก็ตามยกกำลังด้วย1เนี่ย คือ1ยกกำลังด้วยอะไรก็ตามก็ได้1เหมือนเดิมจะ1คูณกันกี่ร้อยตัวก็ได้1แล้วยังไงอีก
ได้แล้วค่ะ
9 9 81นี่อันนี้คือวิธีที่ครูคิด นะคะ ครูใช้เลขยกกำลัง เรากำลังจะมาทบทวนเรื่องเลขยกกำลังนั่นเอง นะคะแต่ถามว่าจำเป็นต้องตอบอันนี้ไหมไม่จำเป็น วิธีที่เพื่อนตอบไป2อันแรกก็ใช้ได้ นะคะอันนี้ถ้าเกิดใครจะเขียนแบบ ทีละบรรทัดก็ได้นะอย่างนี้1กำลัง8ก็ได้1 9กำลัง2ก็ได้81แล้วค่อยเอา1คูณกับ81เท่ากับ81อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็เรียกว่าการเขียนแบบสมการเหมือนกันแต่สมการหลายบรรทัด แต่อย่างสีน้ำเงินเนี่ยคือสมการบรรทัดเดียว จบเลย ใช้เลขทุกตัวครบ1 8 2 9ครบเลย
คุณครูอุ๊ครับ
จ๋า
ครูคะหนูได้ค่ะ
มีอีกไหมครับ
จ๋า
หนูได้ค่ะ
มีได้อีกเหรอโอเคว่ามา
8 ลบ 1ได้7 7บวก2ได้9 9คูณ9เป็น81ค่ะ
8ลบ1ได้7ดีมากเอาขอเปลี่ยนสีดีกว่าลูก เอาสีดำ8ลบ1ได้7 7บวก2ได้9แล้วก็9คูณ9เท่ากับ81เดี๋ยวครูจะขยับอันนี้มานี่ดีกว่า สีแดง อันนี้เอาเป็น1กำลัง8เท่ากับ1 9กำลัง2เท่ากับ81 กำลังจะเขียนให้เห็นชัดๆ3อันให้อยู่ในหน้าเดียวกัน นักเรียนลองสังเกตเห็นไหมว่าข้อเดียวเองมีวิธีคิดได้หลากหลายมากเลย เห็นไหมคะ อยู่หน้าเดียวกันแล้วนะ ชัดเจนขึ้นไหมว่ามันไม่เหมือนเดิมเลยสักอันหนึ่ง
ชัดเจนขึ้น
อัน
ครูครับ แล้วถ้าสมมติว่าต้อง แบบถ้าเป็นการหาแบบเป็น square root อะ
square root ก็มี y เลื่อนไปไหน square root ยังไง อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติว่าหนูต้องการใช้ square root ใช่ไหมคะ อย่างนี้ ถ้าหนูจะใส่อันนี้ มันได้เท่าไหร่ วิธีการคิดนะคะ อันนี้อ่านว่า รากที่2นะคะ ของ9นะคะ รากที่2ของ9เด็กๆ สวัสดีค่ะ ท่านรองโอ เด็กๆ สวัสดีท่านรองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอเคเนาะ ท่านรองน่าจะติดภารกิจด้วย แล้วก็น่าจะเข้ามาฟังพวกเราด้วยนะคะ ต่อเลยเนาะ รากที่2ของ9นะคะ นักเรียนก็หาตัวเลขที่เป็นเลขเดียวกัน นะคะ คูณกันให้ได้9 เลขอะไรคะลูก
สาม สามคูณสาม
3คูณ3ได้9ถูกต้อง เห็นท่านรองแล้ว ท่านรองเห็นหนูไหมคะ เด็กๆเห็นครูไหมลูก
ไม่เห็นหรอ
ทำไมของครู ทำไมครูไม่ยอมเปิดอ่ะ มันเปิดแล้วอะลูก โอเค เปิดแล้ว เห็นยังอ่ะ ต้องเปิดใหม่แป๊บนึงมั้ง เห็นไหมลูก ก็ไม่เห็นเหมือนเดิม
เห็น
ไม่เห็น
แต่ว่าไม่ได้เปิดกล้อง
ครูเปิดแล้วนะเนี่ยมันไม่ยอมให้หรอ โอเค ไม่เปิดก็ไม่เปิด มันไม่ยอมให้เปิดก็ไม่ต้องเปิดเอา งอนมันแล้ว อ่ะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราก็ต้องนำนะคะ ตัวเลขนะคะ หาที่เป็นจำนวนเดียวกัน นะคะ 2ตัวเนี่ยคูณกันให้ได้9 เลขอะไรเอ่ย
สามค่ะ
คูณสาม
เลข3นี่3คูณ3ได้9นะคะ เพราะฉะนั้นพอ3คูณ3ได้9รากที่2ของ9คำตอบมันก็คือ3นี่ครูกลับมาแล้วมันมาแล้วเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ โอเคเนาะ ทันไหมคะ มาดูข้อต่อไปสมมติว่าถ้าเป็นรากที่2ของ ไอ้9เนี่ยจริงๆอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะถ้าในโจทย์มันเป็นเลข5กับเลข4หนูก็อาจจะเอา5บวกกับ4อย่างนี้ก็ได้นี่ก็คือ9เหมือนกัน เขียนให้อยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งคำตอบมันก็ได้ 3 เท่ากัน
แล้ว ถ้าเป็น square root สองอะครับ
square root 2ไม่ได้ ไม่มีเลขอะไร2ตัวคูณกันได้2แต่ถ้าเป็นอาจจะเป็น3บวก1 3บวก1คือ4ถูกไหมคะ
ใช่
4เนี่ยเกิดจาก2คูณ2ใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
2คูณ2ถึงจะดึง2ออกมาได้1ตัวอย่างนี้ได้
แจ้งสอง
โอเค แต่ถ้า
โอเค
square root บางตัวอย่างเงี้ย มันก็ต้องตอบเหมือนเดิม ดึงออกมาไม่ได้ เพราะกติกาของการดึงตัวเลขออกมาจากรากที่